แกนั่งอู่แก
ทำให้ลูกหลานอยู่สบายดี
บ่อยนี่ถ่ายวิดีโอไว้เลย
ถ่ายได้
ก็นะ
เออ
อู่สูเขียวไป
เปิดไปด้วย
ไม่ต้อง
ต่อนะ
ขวา
ขวา
ยึดจากหน้าที่ดีเป็นนี่นะ
อันนี้ซ้ายอันนี้ขวาเออ
ให้เข้าใจตรงกันนะ ถนนเดินผ่านนี่นะ
อืมเข้าใจ
ที่เรามาจากถนนใหญ่มา
ไอ้นี่สองด้านซ้ายนี่สองด้านใช่ป่ะขวานี่ด้านเดียว
ใช่
ไม่เออใช่
ตามนั้นแหละ
เข้าไป
ด้านหนึ่ง
อันนี้
ถ้าเราหันหน้า
มันเป็น
ซ้าย
ไปนี้เออขวาจะมีข้างๆแต่ข้างๆก็เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเอกให้เจ็กจับคนเดียวเลยเพราะว่ามันแค่มัน 50-50 อะใช่ไหม
ก็ไอ้เจี๊ยบบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้ข่าวเขาเนี่ยมันก็เอาของกองอะไรเต็ม
เอกไม่รู้ว่าเอามา
เอามาเลย
นี่
ให้ว่าเขย่าแล้วให้สองคนจับ
ไม่ต้องเจ็กจับเจ็ก
ไม่เอาไม่เอา
เอกให้เจ็กจับเจ็กจะได้ไม่นั่น
ไม่เอาเอาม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 า
นี่
เอามามาว่าเขย่าให้ รู้เรานั่งจับ
วางตังก่อนวางตังก่อน
เอายาวบนล่างบนล่าง
นี่เจ็กแนะนำนะเปิดฝาแล้วเอามือล้วงเข้าไปไม่ต้องไม่
ช่วยจับ
อ้าวเปิดถ้าซอเปิดรู้ก็รู้แล้ว
เปิดแล้วโชว์เลยเปิดแล้วโชว์เลย
เออ
ในซ้าย
ได้
เออ
โอเค
เออ
เอาที
เดี๋ยว
เกิดมีการเปลี่ยน
ไปซ้ายสองข้าง
โอเค จะทำเรื่องไปที่เขต ขอวัดพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็ แบ่งโฉนดเขาเรียกแบ่งโฉนดเลยภาษาเขา